ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo ค่ะ คลิปนี้ปูจะพาเพื่อนๆมากินชาบูกันนะ ชื่อว่าร้านชาบูแต้จิ๋วเลิศเลิศนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าที่เนี่ยมีเมนูอะไรน่ากินบ้างไป
ราคาบุฟเฟ่คนละ 699 บาทค่ะ ไม่ได้มีเฉพาะชาบูนะ เขายังมีอาหารทะเลสั่งเผาได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นหอยหวานแล้วก็กุ้งที่จะไม่รวมเนี่ยจะมีแค่เนื้อวากิวนะคะ แล้วก็พวกกุ้ง lobster อาเฮียเขาจะแล่เนื้อสดๆตามออเดอร์โชว์เราแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่จะไม่ใช้เนื้อ freeze นะคะเพื่อนๆ คือเราสั่งเป็นเนื้อใบพาย เนื้อน่องลายพวกเนี้ยเขาก็จะหั่นเป็นจานต่อจานเลยค่ะ เอาจริงๆร้านเนี้ยเหมาะกับสายเนื้อนะ ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้กินเนื้อก็จะมีเมนูพวกหมูสไลด์แล้วก็อาหารทะเลนะคะ
เนี่ยแหละ
เออพี่ว่า 0.5 กำลังดี
อืม
ถ้าเยอะกว่านี้ก็คือ
แต่เนื้อ มาแล้วเนื้อ
เอาน้ำตรงไหนอะคะ อ๋อ
โอ้โห
เนื้อดีน้ำปู
เนื้อดีใช่ไหม
สวย ดีไหม
อร่อยมาก อืมต้องการเสียงดัง
โอ้ชิม
ได้เป็ดอร่อยเนาะ
อ่ะด้วย
อืม ยอดเยี่ยม แต่เนื้อพวกนี้ไม่ต้อง ลวกนาน
ใช่ ขึ้นเลย
อ่ะเนี่ย เออ นี่ อันนี้คือเนื้อหิมะนะคะเพื่อนๆเป็นไงอันไหนฟินสุด
กินทุกอันชอบทุกอัน
อืม
น้องปูเนาะ
อืม
น้องปูเนาะ
อร่อยอร่อย
เนาะ ถ้าไปกินไอ้นะพวกไหตี้เหลาหรือว่า CQK อ่ะมันคิดค่าน้ำอีก300
อ๋อเหรอ
ไม่มีบุฟเฟ่ต์กินอะที่ว่าที่ไปกิน
เนื้อดีมากอร่อยสุดๆจริงๆค่ะเพื่อนๆนี่พูดไปนะยังอยากจะกลับไปกินอีกเลยนะเนี่ยที่นี่จะมีให้2น้ำซุปนะคะก็คือซุปใสแล้วก็น้ำซุปหม่าล่าและอยากจะบอกว่าน้ำซุปหม่าล่าของเขาเนี่ยไม่มันเลยแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยนะที่สำคัญนะอร่อยเข้มข้นมากๆค่ะเพื่อนๆปูติดใจเลยคืออร่อยทุกอย่างอะแล้วนี่คือกินไส้เป็ดอะต้องสั่งจานที่ 2 เพิ่มแล้วก็มีลิ้นวัวด้วยนะคะน่องลายใบพาย
ใส่ได้เชอรี่มาก
คนจีนเยอะ
คนจีนทั้งนั้นเลยยาวจริง คนจีนทั้งนั้น
ขายในร้านนั่นไงซื้อ
ปลูกผักปลูกสวนมันเนาะ
เออ มันจะขยับ
คือกุ้งเผาจะสั่งกี่ตัวก็ได้นะ แต่ว่าปูไม่กินไง พี่สาวเขากินคนเดียวเพราะว่าปูจะเน้นเนื้อค่ะ อันนี้เป็นจานที่2นะคะ ลิ้นวัวคือฉ่ำมาก จุยซี่มาก อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องให้เขาเนี่ยเติมน้ำซุปแล้วค่ะ แต่เติมน้ำซุปนะ เราก็กลัวมันไม่เข้มข้นไง เราก็เลยขอผงหม่าล่ามาอีกจ้า ที่นี่เขาจะทำเองสดๆเลยนะ
เอาครึ่งหนึ่งก่อนนะ
เออ หิวอีกรอบ
ก็ดีจะดีขึ้นไง
ใช่ใช่
เฮ้ยหาไม่ถึง
ร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะคะที่มากินกันเยอะนะ และตู้นี้เราสามารถหยิบกินได้ทุกอย่างเลยนะคะ คือกินไม่อั้นรวมไปในบุฟเฟ่ต์เรียบร้อยแล้ว เรามาส่งท้ายกันด้วยไอศกรีมค่ะ
อิ่มจุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนื้อดีใครที่เป็นสายเนื้อนะห้ามพลาดเลย อร่อยทุกอย่างค่ะโดยเฉพาะแบบ มันจะมีลิ้นวัวแล้วก็ไส้เป็ดที่เราชอบแล้วก็พวกน่องกรอบนะคะหม่าล่านี่ก็คือแบบสะใจเข้าถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงมากเลยคลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เขามี 4 สาขานะคะ ใครใกล้ที่ไหนก็ตามไปเลยนะ แต่ปูมากินที่รัชดา เดี๋ยวจะพาปาไปกินด้วยนะคะ รอบหน้าน่าจะเป็นสาขาไม่พระราม2ก็สาทรติดตามกันด้วยนะ